สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาอ่านหนังสือผีนะคะ เป็นผีโรงแรมนะคะ ตรงนี้จะมีรอยขาดนะคะ ตอนแรกตอนที่เราซื้อมาเราไม่ชอบนะคะ เพราะว่ามันไม่มีผีเยอะๆอย่างนี้ค่ะ ซึ่งด้านหลังก็หลอนมากเลยนะคะ คือผีเด็กขายพวงมาลัยนะคะ เราอ่านเรายังไม่ได้อ่านเลยนะคะ แต่เราอ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรากลัว แถมเราอ่านทุกคลิปที่เราทำมาบางคลิปก็อยู่คนเดียวบางคลิปก็อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ นี่ก็จะเป็นผู้ชายอาบน้ำเลือดนะคะ ก็ผีโรงแรมวันนี้จะเป็นตอนอะไรนั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ รูซากา ทะเลสาบเมืองคาเรเรียรัสเซีย โอ้โห ที่นี่สวยกว่ามอสโกอย่างที่นายบอกจริงๆด้วยล่ะจอม แชะ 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 ผมกับจอมเป็นเพื่อนสนิทกัน เราชอบเดินทางท่องเที่ยวและถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆทั่วโลก ทีแรกเราตกลงกันว่าจะไปมอสโก แต่จอมเสนอให้เราเปลี่ยนสถานที่ เราจึงใช้วิธีโยนหัวโยนก้อย ลงท้ายผมก็แพ้ พวกเราเลยได้มาพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมือง ในเมืองที่มีทะเลสาบสวยงามอย่างที่คาเรเรีย แชะ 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 แชะนี่ภูมิ ดูนั่นสิ ฉันเห็นนางเงือกล่ะ ผู้หญิงอาบน้ำละมั้ง นายอย่าไปจ้องเธอจะดีกว่า มันแบบนี้มันเสียมารยาทนะ ก็แหม เราอยู่ไกลขนาดนี้ยังรู้สึกว่ารูปร่างเธอสวยเหมือนนางแบบจนวางกล้องไม่ลงเลย ขวับชิง เอ๊ะ เธอหันมายิ้มให้พวกเราด้วย อ้าว กระโดดลงน้ำไปอีกแล้ว จ๋อม เรารีบตามไปดูเถอะ เห็นไหม เชื่อฉันหรือยังว่าที่นี่เจ๋งกว่ามอสโกอีก อ่ะ อืม น่าเสียดาย ชักรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ไปจัตุรัสแดงกับพระราชวังเคมลินซะแล้วสิ เฮ้ย เรากลับกันดีกว่า ผู้หญิงคนนั้นอ่าน ผู้หญิงคนนั้นคงเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนี้ บังเอิญเธอคงมาว่าย เธอคงจะมาว่ายน้ำเล่นน่ะ แต่ฉันชักสนใจเธอขึ้นมาแล้วนี่นา นายไม่เห็นหรือว่าเธอมีเสน่ห์มาก ทั้งสวย ผมยาวถึงเอว รูปร่างได้สัดส่วน แถมใส่ชุดแปลกๆด้วย ฉันจะตั้งกล้องถ่ายตรงนี้ ซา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 อะ ที่โขดหินนี่แหละ จอม นี่ก็จวนจะค่ำแล้ว พวกเรากลับโรงแรมกันเถอะ นายจะไปไหนก็ไปเถอะ เดี๋ยวค่อยกลับไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันที่ห้องแล้ว ที่ห้องก็แล้วกันนะ เฮ้ย ตามใจ เชิญนายถ่ายรูปน้องเงือกคนสวยไปเถอะ อืมอืมจำได้ว่าที่ชุมชนใกล้ๆโรงแรมมีเทศกาลมีงานเฉลิมฉลองด้วยนี่นา คืนนี้ลองเดินเที่ยวดูดีกว่า บางทีอาจจะได้รูปถ่ายสวยๆกับของฝากเก๋ๆบ้าง จอแจจอแจเฮ้ย พ่อค้าแม่ค้าพูดแต่ภาษารัสเซียแบบแล้วแบบนี้จะซื้อของฝากยังไงเนี่ย ให้ฉันช่วยไหมคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออันนา ชิง อันนาเป็นชาวคาเรเลีย เธอสนใจภาษาไทยแล้วพอพูดได้นิดหน่อย สวัสดีครับผมชื่อภูมิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ตอนสามทุ่ม ผมชัก ผมชักกังวล อ้าว ที่จอม ที่จอม ยังไม่กลับมาที่โรงแรม จึงให้อันนา พาไปแจ้งความ อันนาปลอบใจผม แล้วบอก แล้วเอบาง ว่าบ้าง ว่าบางทีจอมอาจจะอาจเดินเที่ยวงานเฉลิมฉลอง ก็เลยยังไม่กลับมา เธอจึงอาสาเป็นไกด์นำผม ไกด์นำผมเดินเที่ยว และแลกเปลี่ยนกับการฝึกภาษาไทย ส้มตำอร่อยไหมคะ แซ่บมากครับ คิคิฮ่าฮ่า คืนนั้นอันนาพาผมไปดูทะเลสาบ ชาชาชา ที่นี่บรรยากาศดีจังเลยนะครับอันนา ใช่ค่ะ มับ ที่เมืองไทยมีเรื่องเล่าเกี่ยว มีเรื่องเล่าของนางเงือกไหมคะ เอ๊ะ จู่ๆทำไมคุณถามเรื่องแบบนี้ล่ะ อันนา ก็วันนี้เป็น ก็วันนี้ของทุกปีในงานเฉลิมฉลองของอุดมความอุดมสมบูรณ์ของการเพาะปลูก คนที่นี่เชื่อว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินห้ามเข้าใกล้ทะเลสาบ โดยเฉพาะชายหนุ่ม ชอบเพราะจะถูกรูซาก้าหรือปีศาจเงือกมาล่อลวง เอาไปเป็นอาหารของพวกนางไงล่ะ พัง เวอร์ช่วยด้วยครับ ตุกแฮ่แกลกแฮ่แชะอ้า ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ผมรีบกลับไปที่สถานีตำรวจด้วยความกลัว แต่กลับพบศพของจอม งักงักงัก ศพของเขาถูกพบในทะเลสาบ เมือง ชาวเมืองต่างพูดเสียงเดียวกันว่า รูซากา ควา งักงัก ภาพถ่ายของจอม และสิ่งที่ผมพบในคืนนั้น สิ่งที่ผมพบในคืนนั้นทำให้ผมกลัว ทำให้ผมกลัวแหล่งน้ำตอนกลางคืน งักงักปิ๊บปิ๊บ และผม และผมทำใจไปเที่ยวที่ และผมทำใจไปให้กลับไปเที่ยวที่รัสเซียไม่ได้อีกเลย ชิง ก็จบไปแล้วนะคะ กับผีโรงแรมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ